5 4 3 2
สวัสดีครับผมตังสารัชอยู่เย็นครับ
หยอดมาอีกทีหนึ่งให้กับชิดชนก หลุดเข้ามาในกรอบชิดชนก เปิดเข้ามาลูกนี้สารัชโอ้โห เรียบร้อยครับสารัชอยู่เย็น หลุนเข้าประกวดเลยครับลูกนี้
โค้งยัดเข้าในไปลุ้นแต่ว่าลูกดีและโรได้มาโอ้โห1-0เลยครับตรงนี้โอ้โหเปิดอย่างสวยเลยครับสารัชยิงไม่ต้องจับขึ้นนำเฉยเลยครับพีจี
โอ้โหสองประตูที่ยิงได้ในไทยลีกครับตังถือว่าสวยทั้งสองลูกเลย
ครับ
ชอบประตูไหนมากกว่ากันครับ
เอาจริงๆก็ชอบทั้งสองลูกเลยนะแล้วก็ เพราะว่ามันคือนานๆยิงได้ทีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ใช่คนที่ยิงประตูเยอะอยู่แล้วครับก็เลยชอบทั้งสองลูกแต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ย น่าจะชอบลูกที่ยิงกับบุรีรัมย์มากกว่าครับเพราะว่า เป็นลูกสูตรด้วยแล้วก็คือบอลมันไม่ตกพื้นเลยอะไรเงี้ยแล้วจังหวะมันดู smooth ทุกอย่างก็เลยชอบลูกที่ยิงบุรีรัมย์มากกว่าครับ
มาวันนี้ครับตังเขาบอกว่าคนเล่นกองกลางเนี่ย
เอาดิเอาไปต่อเนื่องนี่
มาเข้าเรื่องกันครับตังวันนี้เขาว่ากันว่าคนเล่นกองกลางของทีมเนี่ยจะเป็นเหมือนสมอง ของทีมเลยคลิปนี้ครับเลยจะมาขอวัด IQ ของกองกลาง BG ปทุมยูไนเต็ดหน่อยพร้อมไหมตัง
พร้อมครับถามได้เลยครับผมตอบได้หมดเลยครับ
ทางเราเนี่ยจะมี4หมวดพื้นฐานนะที่จะมาถามในวันนี้ถามนิดนึงตอนเรียนมัธยมเนี่ยเรียนเก่งไหม
ตกหมด
<laughs> วันนี้4หมวดพื้นฐานเนี่ยจะมีหมวดคณิตศาสตร์สังคมภาษาไทยแล้วก็หมวดภาษาอังกฤษ คำถามในหมวดคณิตศาสตร์นะครับอาจจะต้องให้ตังคำนวณนิดนึงใช้สมองนิดนึงเพราะคำถามเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความคิดคำถามคือ
ครับ
แมว1ตัวมี4ขา แล้วแมว4ขามีกี่ตัวครับ
แมวหนึ่งตัวมีสี่ขาแมวสี่ขา มีหนึ่งตัว
คิดดีๆมีเวลาให้คิด
แมวหนึ่งตัวมีสี่ขาแมวสี่ขา ก็มีทั่วไปไงพี่
ถูกต้องครับ ในหมวดสังคมครับอันนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเพื่อนสนิทหรือว่ารุ่นน้องของตังด้วย
เพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เพื่อนใช่ไหม คือเจนลบสำเภาดีนะ
ใช่เอาเพื่อนเพื่อนใช่ครับ
เพื่อนใช่ไหม เพื่อนเจน <laughs> อันนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเพื่อนเลยนะครับโดยจะถามว่าเดือนที่1เนี่ยเจนลบเนี่ยเขามีทีวีพอเดือนที่2เนี่ยมีเครื่องซักผ้าแล้วเดือนที่3เนี่ย จะมีอะไรครับ
<laughs> มีทีวีมีเครื่องซักผ้าเดือนที่สาม ใช่มีนาคมไหมพี่
ถูกต้องครับ
ไม่น่าเอามาเล่นหรอกกำดาบอะ
ต่อไปครับเป็นคำถามจากหมวดภาษาไทยนะตัง เก่งไหมภาษาไทยเนี่ย
เก่งครับ
ตอนเรียนนี่เก่งมากเลย
เกรดศูนย์ครับ
<laughs> พวกคำสุภาษิตคำพังเพยนี่ได้ไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้ใช่ไหม
พอได้ครับ
งั้นในหมวดภาษาไทยเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างวัวหาย
โอเค ไปแจ้งความ
เข็นช้างขี้
ก็เก็บมาสิครับมันเหม็น
น้ำมา
ขนของหนี
น้ำลด
ขนของกลับ
ตอบได้ทุกอันเลย
โคตรก่อยเลย
ต่อไปเนี่ยเข้าสู่โหมดภาษาอังกฤษ
ครับ
ขอถามตังนิดนึงภาษาอังกฤษเนี่ยต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยพอไหวไหมครับ
ครับ พอไหวอยู่ครับพอไหวอยู่
ถ้าพี่ถามปุ๊บอ่ะ
ตอบปั๊บเลย
ถ้าผมถามปั๊บอ่ะ
ตอบปุ๊บเลย
ถ้าผมถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอ่ะ
ตอบปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
อย่าง yellow อ่ะ
สีเหลือง เปลี่ยนนะแม่นี้ง่ายไปเก่าแล้วด้วย
เอาเหรอไม่เอาเหรอโอเคอ่ะมะพร้าว
โคโคนัท
แล้วถ้ามะพร้าวอ่อนอ่ะ
ยังโคโคนัท
มะพร้าวแก่อ่ะ
โอ้โคโคนัท
แล้วถ้ามะพร้าวเอามาปั่นแล้วก็ใส่นมแล้วก็ใส่วิปครีมอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้นัด โคตรก่อย
เป็นไงบ้างคำถาม
โอ้โหคำถามนี้ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
<laughs> โอ้ตอบได้ทุกคำถามอย่างนี้ทีมงานมีรางวัลให้ด้วยนะฮะอ่ะ
รางวัลให้ผม
รางวัลให้ตังเลยฐานะเป็นตัวแทนที่มาตอบคำถาม
อ๋
ให้เราดูนะครับ
ออันนี้ของผมนะครับ YouTube ยอดนี่มีใบ cer ด้วยครับ Some 100,000 subscribe from YouTube ครับ นี่โล่จาก YouTube Presented to BG Channel for passing 100,000 subscribe ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแฟนบอล BGPU ทุกคนนะครับที่กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ แฟนเพจของเราด้วยนะครับตอนนี้ก็แสนซับแล้วนะครับก็ยังไงอยากให้ทุกคนเข้ามาติดตามกันเยอะแล้วก็เราก็พยายามที่จะลงคอนเทนต์ให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ถ้าผมมาครั้งหน้าเนี่ยต้องเป็นล้านซับแล้วนะครับ
คัด
เอ้า นี่มาวัด IQ ผมหรือฉลองแสนซับกันครับเนี่ย